คุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย แล้วก็ฝนตกในหลายพื้นที่น้ำป่าก็ซัดนะคะ ใครอยู่แพร่บ้าง คนแพร่เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคนแพร่กำลังเดือดร้อนเลยนะคะ ได้รับข่าวมาว่าน้ำป่ามันซัดค่ะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาบอกโอ้โหลำบากเหลือเกินเนี่ยค่ะเส้นทางนี้นะคะเป็นถนนที่จะเชื่อมต่อระหว่างอำเภอสูงเม่นแล้วก็อำเภอเด่นชัยมันขาดแบบนี้เนื่องจากว่าน้ำป่าค่ะ มันไหลลงมานะคะ โอ้ตอนนี้เส้นนี้ไปมาไม่ได้แล้วล่ะค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอากรวยยางไปตั้งไว้นะคะ เอาป้ายไปแจ้งเตือน กลัวจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ ถามชาวบ้านแถวนั้นก็เล่าให้ฟังบอกโอ้ยตอนกลางคืนของวันที่ 30 กันยายนในฝนหนักจริงๆอ่ะชาวบ้านเนี่ยต้องอพยพข้าวของกันเพราะว่าน้ำป่าเนี่ยมันมาเร็วมากเลยนะ และนี่มันพัดถนนนะคะ ตอนนี้เดือดร้อนกันแล้วนะคะ คือเส้นนี้ชาวบ้านบอกวิ่งไม่ได้แล้วคุณผู้ชมดูดิมันขาดแบบนี้เลยอ่ะโอ้โหบทมันจะขาดดู เนี่ยเขาก็เลยต้องไปอ้อมอีกเส้นทางนึงค่ะ ตอนนี้ทหารมาแล้ว ทหารจากกองพลทหารม้าที่1นะคะ แล้วก็ทหารอีกหลาย ๆ นายด้วยกันนะคะ เป็นกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมาช่วยกัน ตอนนี้ก็พยายามจะกำจัดพวกวัชพืชค่ะ อะไรที่มันกีดขวางทางน้ำเนี่ยกำจัดออกไปก่อน คือน้ำจะได้ระบายได้มากขึ้นนะคะ พี่น้องประชาชนจะได้บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนค่ะ แล้วก็บางบ้านเนี่ย น้ำเข้าบ้าน แล้วคนสูงอายุอยู่ลูกหลานไปทำงานกันอีกพื้นที่หนึ่ง เนี่ยทหารก็ไปช่วยกันทำความสะอาดแบบนี้ค่ะ ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ที่บ้านมณีวัน หมู่ที่ 5 บ้านต้น 5 นะคะ แล้วก็หมู่ที่ 11 ที่บ้านมณีวันตัวเมืองแพร่ค่ะ นี่พยายามจะช่วยกันขนย้ายแบบนี้ เพราะว่าถ้าคนสูงอายุหรือว่าผู้หญิงเนี่ยลำบากนะคะในการที่จะเคลื่อนย้ายของแบบนี้ การจะทำความสะอาดบ้านนะคะโอ้โหลำบากจริงๆ สถานการณ์โดยรอบของแพร่ตอนนี้น้ำท่วมไป 5 อำเภอ 32 ตำบล 183 หมู่บ้านนะคะ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกัน 2,402 ครัวเรือนค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ก็นั่งไม่ติดที่แล้วค่ะ บอกให้อำเภอ จ่ายเงินเหมือนเป็นเงินทดลองจ่ายข้าราชการเอามาช่วยผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินก่อน เพราะว่าแต่ละคนนี่เดือดร้อนกันมากเลย ซ่อมบ้านเอ่ยเอาหยูกเอายาเอาข้าวปลาอาหารไปให้ด้วยนะคะอ่ะ ช่วยกันค่ะ
อืม